สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ NG Property นะครับ
ค่ะ
ที่ดินแปลงสวยทำเลคุณภาพต่างจังหวัดมาฝากอีกหนึ่งแปลงนะครับ
ค่ะ
แปลงนี้อยู่ที่หัวถนนอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ค่ะ เส้นถนนนี่ก็คือโชคชัยเดชอุดมนะคะหรือเรียกถนนอีกอย่างหนึ่งว่า24ค่ะ
เส้น หรือ ถนน 24 นะครับ วิ่งจากกรุงเทพมานะครับ ผ่านนครราชสีมานะครับ แล้วก็วิ่งตัดมาที่หัวถนนตรงส่วนนี้นะครับ
ค่ะ
ก่อนจะมาถึงตำแหน่งแปลงที่ดินตรงนี้นะครับ ถ้ามองไปไกลๆตรงส่วนนู้นนะ
ค่ะ ตรงนี้
มันจะเป็นแยกนะครับ เป็นหมู่บ้าน แล้วก็ถัดมาตรงนี้ข้างๆกันเนี่ยเป็นสวนปาล์ม
อืม
เดี๋ยวเราจะมีภาพมุมสูงให้ดูศักยภาพที่ดินนะครับ แล้วก็ดูความกว้างความลึกของที่ดินนะครับ ส่วนหน้าที่ติดถนนตรงส่วนเนี้ยอาจจะแคบนิดนึงประมาณ 50 เมตรเท่านั้น
ใช่ค่ะ
เนาะ แต่ด้านหลังของเราติดคลอง
ก็เลย ใช่ค่ะ
แล้วก็เนี่ยครับ อยากจะให้มองดูว่ามันเป็นแนว
แนวนี้เลยค่ะ
ป่าวิ่งไปตรงยาวเลยครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็ เป็นแนวนี้วิ่งตรงยาวไป
ใช่ค่ะ
ส่วนภาพอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูเป็นภาพมุมสูง แล้วก็ดูรายละเอียด
อืม โดยภาพรวมๆให้
ใช่ครับด้วยเนื้อที่ตรงนี้อยู่ที่10
18 ไร่59 ตารางวาค่ะ และ
ซึ่งเป็นเนื้อที่ที่ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเหมาะสมไม่ว่าจะทำฟาร์มเนาะ
ค่ะ ค่ะการเกษตร
สวนเกษตรผสม
อืม
หรือจะทำเป็นไร่นาอะไรก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าใครมีไอเดียรูปแบบไหนมากกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้สามารถพัฒนาได้หลายรูปแบบนะครับ
ค่ะหรือไม่จะซื้อเก็บเอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าแปลงเนี้ยพี่กุ้งไปทำสัญญามาเรียบร้อยแล้วครับแปลงนี้เสนอขายอยู่ที่ไร่ละ 350,000 บาทเท่านั้นนะครับ
อืม ค่ะ 50,000 บาทค่ะ ค่ะ
ซึ่งเดิมเนี่ยมันอาจจะราคาสูงกว่านี้เนาะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ราคาจะอยู่ที่เท่านี้
ใช่ค่ะ
ถามว่าต่ำกว่าถนนเยอะไหมก็ประมาณ
เมตรนิดๆค่ะ
1 เมตรได้ครับประมาณนี้นะ
ค่ะ
ท่านใดนะครับที่สนใจในตำแหน่งแปลงคุณภาพแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไร หรือว่ามีไอเดียทำร้านอาหาร
ค่ะ ค่ะ
หรือจะปั๊มน้ำมัน
อืมแม้กระร้านกาแฟถ้าต่อไปข้างหน้า
ใช่ครับ หรือมีไอเดียอยากทำฟาร์มอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าด้านข้างเนี่ยเขาก็มีฟาร์ม
อืม อืม ปาล์มต้นปาล์มอะค่ะ
มีต้นปาล์มมีสวนปาล์มมีทั้งฟาร์มมีทั้งสวนปาล์มนะครับ
ค่ะ
อยู่
<laughs>
ถัดๆกันมานะครับหากท่านใดนะครับสนใจนะครับ ในตำแหน่งแปลงที่ดินคุณภาพแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้มุมบนขวามือนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมทั้งหมด
ค่ะ
จะอยู่ด้านล่างคลิปอันนี้นะครับ